ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทั้งในเมืองไทยและยุโรปนะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ รักษาสุขภาพกันนะยุโรปก็คงจะหนาวนะครับ น้องจะปวดกระดูกแล้วกันนะครับ จะไม่ได้คุยกันก็ไม่เป็นไร ไม่ค่อยได้เจอกันนะเพื่อนนะ ก็เนื่องจากมีงานมีภารกิจแล้วครับ ทั้งส่วนก็ต้องกลับเข้าบ้านดูแลพ่อก็ต้องไปทำงานนะครับ หาตังค์ก่อน มีเวลาก็มาอัปเดตคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ทำคลิปสั้นๆในช่วงที่ว่างๆนะครับ ก็คิดถึงกันตลอดนะครับผม เราต้อง ยืนหยัดใน สิ่งที่เราทำเนาะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันต่อ มา แต่งต้นทุเรียนนะครับแต่เช้าแล้วก็ดูต้นที่เป็นเชื้อรา นี้เป็นต้นแฝดคู่นะครับ ขึ้นแบบนี้ครับก็ให้ตัดออกตัดต้นนี้ออกก่อนเลยครับไม่งั้นมันจะขึ้นแข่งกันครับ ทำให้ ต้นมันไม่ใหญ่โตไม่สมบูรณ์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเลื่อยออก นะครับก็ให้แต้มด้วย ป้ายด้วยยากำจัดเชื้อรานะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับไม่งั้นต้น จะไม่โตครับไม่สมบูรณ์เพราะมันจะขึ้นแย่งกันสูงแย่งกันเป็นต้นแฝด โอเคกิ่งที่เราตัดออกก็ ทำปุ๋ยได้เลยนะครับ รอติดตามรับชมเพจแก้ปัญหาทุเรียนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ กำจัดเชื้อรา
ก็เสร็จจากงานสวนก็เข้ามาบ้านนี่นะครับเวลาแม่ไม่อยู่ ก็มาดูแลคนเฒ่าที่บ้าน ก็ผมก็อ่อนแรงเดินไม่ไหววันนี้ก็จะมาตัดผม ก็หาอาหารไว้ให้ทานนะครับ แม่ไม่อยู่ไม่ไปธุระนะครับ ก็จะวิ่งเข้าออกสวนแบบนี้นะครับ วันหนึ่งก็แล้วแต่ นะครับเป็นอาทิตย์ หนึ่งก็ประมาณวิ่งไปกลับประมาณ40 กิโล ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับ ไม่ค่อยมีเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับแต่ก็ต้องรับจ็อบ หาเงินหาทองเหมือนกันนะ ปลดหนี้ปลดสินไป แล้วมาดูแลคนแก่ ไปครับนี่อาบน้ำ ตัดผมเสร็จก็อาบน้ำทาแป้งเย็นดีครับอยู่แบบนี้ ก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร ก็ต้อง ครอบครัวเล็กๆครับก็อบอุ่นดีเหมือนกัน แค่นี้ก็ มีความสุขครับไม่ได้ อะไรมากมายครับคนอื่น แค่ไม่มีโรคมีภัย หมดหนี้หมดสินก็โอเคครับถ้าอยู่ในกองทัพก็ อยู่ดีเหมือนกันครับสบายอยู่แต่ช่วงนี้ ไม่ได้อยู่ของมาดูแลส่วนดูแลคนเฒ่า เราต้องอดทนกัน นะครับนี่ในแต่ละวันทำผมไม่ค่อยได้อัดคลิปอัดอะไรนะครับเนื่องจากไม่ค่อยว่างไม่มีเวลาโอเคครับเพื่อนๆมาคุยกันสนุกสนานกันครับผม
ทาแป้ง
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย